เฮ้ยขวัญ
อ้าวจีน่า
ขวัญทำกับบ้านเสร็จยังอ่ะ
อ๋อเสร็จแล้ว
อืมขอลอกหน่อยได้ปะ
อ๋อเขาส่งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าวเหรอ
ครูเก่งสวัสดีค่ะ
อ้าวขวัญมาแล้วเหรอ มาช่วยครูนับเงินหน่อยสิ
ครูครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
เซนว่าไงลูก วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ครูครับขอน้ำกินหน่อยครับ
โอ๊ยครูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยวันเนี้ย
ขอบคุณครับ พอดีเพื่อนแต่นะครับช่วยไปดูหน่อยครับ
อ้าวป่านนี้เพื่อนเป็นไงบ้างเนี่ย
เก่งเย็นแล้วทำไมไม่กลับบ้านอีกอะ
เงินหายค่ะพี่ส้ม หนูหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แล้วใครเข้ามาในห้องนี้บ้างอะ
มีขวัญมาช่วยนับเงินค่ะพี่ แต่เขาน่าจะไม่ได้เอาไปนะคะ เขาดูไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วเมื่อวานก็มีนักเรียนต่อยกันด้วยค่ะพี่ ตอนหนูออกไปเลยไม่ทันได้ดูให้ดีก่อน แต่พอตอนที่ออกไปขวัญก็อยู่นะคะ แต่พอกลับมาก็ไม่เจอเขาแล้ว เขาน่าจะรีบกลับบ้านค่ะพี่
ไม่เป็นไรเก่งเดี๋ยวเราไปเช็คกล้องวงจรปิดดูก็ได้จะได้รู้ว่ามีใครเข้าออกห้องนี้บ้าง
เฮ้ยเพื่อนรู้ยังไอ้ขวัญมันได้โทรศัพท์ใหม่อ่ะ
เอ้าเหรอมันไปเอาตังค์มาจากไหนอ่ะ
เออเขาได้ยินมาว่าเงินในธนาคารโรงเรียนหายไปหลายหมื่นเลยอะ
ฮะ จริงเหรอ
เดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไอ้ขี้ขโมยวิ่งหนีออกไปแล้ว
เออ แค่นี้ก็รับไม่ได้
เออ ทำไมมันกล้าทำวะ แค่นี้ทำเป็นอาย
อืม ใช่
ส้มคะ หนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ
ว่าไงคะ
หนูเป็นคนเอาเงินโรงเรียนไปค่ะ แต่ขวัญไม่ได้เอาไปนะคะครู หนูไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายขนาดนี้ แต่หนูไม่ได้จะเอาเงินไปใช้นะคะคุณครู
ทำไมจีน่าทำแบบนี้ รู้ไหมเมื่อวานครูเก่งอะเครียดมากเลย เงินก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆ แล้วจีน่าทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
ตอนแรกหนูแค่จะแกล้งขวัญเฉยๆ แต่ตอนนี้หนูรู้สึกผิดแล้วค่ะ หนูขอโทษด้วยนะคะคุณครู ที่หลังหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
อ่ะ นักเรียนทุกคนคะ วันนี้ จีน่ามีเรื่องจะบอกทุกคน
เงินที่โรงเรียนหายไปอ่ะ เราเป็นคนเอาไปเองแหละ ไม่ใช่ขวัญเอาไปหรอก
อ่ะ ตอนนี้นะ นักเรียนทุกคนก็คงเข้าใจแล้ว ในสิ่งที่เข้าใจผิดไป ขวัญไม่ได้เป็นคนนำเงินไป ส่วนจีน่าตอนนี้เขาก็สำนึกผิดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้จีน่าขอโทษขวัญแล้วกันเนาะกับสิ่งที่ทำลงไป
ขวัญเขาขอโทษที่ทำให้คนอื่นเข้าใจขวัญผิด
ไม่เป็นไรหรอกจีน่า อย่างน้อยจีน่าก็กล้าที่จะสารภาพความจริง
เดี๋ยววันนี้จีน่าเอาเงินไปคืนครูเก่งนะ แล้วก็จีน่าต้องได้รับบทลงโทษในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป โอเคนะคะ
ค่ะ
เก่ง พี่รู้แล้วนะว่าเงินหายไปไหน
ที่เงินหายไปหนูเป็นคนเอาไปเองค่ะ หนูขอโทษด้วยนะคะ
โหจีน่า แล้วรู้ไหมครูหาตั้งนาน ทำไมหนูถึงทำแบบนี้
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ ตอนแรกหนูคิดจะแกล้งขวัญเฉยๆ หนูไม่คิดว่าเรื่องจะบานไปขนาดนี้ หนูขอโทษด้วยนะคะคุณครู
ตอนเนี้ยพี่ได้แจ้งผู้ปกครองจีน่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจีน่าก็ต้องมาบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงเรียนทุกวันจนกว่าจะปิดเทอม
จีน่าคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีก รู้ไหมถ้าเรื่องถึงตำรวจ ไม่ใช่แค่หนูที่จะต้องมารับผิดชอบ แต่พ่อแม่หนูก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วย กับการกระทำที่ไม่ทันคิดของหนู
มาจีน่าเดี๋ยวเขาช่วย
อืม ขอบคุณนะ